3 เคล็ดลับน้ำยางออกดีทั้งปีครับ เคล็ดลับที่ 1 ครับ ท่านจะต้องให้อาหารที่ครบและให้อยู่เป็นประจำครับ ท่านให้ปุ๋ยทางดินนะครับ เดือนละครั้งครับ ถ้าปุ๋ยที่เป็นน้ำครับ เดือนละ 2-3 ครั้งครับ เนี่ยครับ ให้อยู่เป็นประจำครับ แล้วท่านจะได้น้ำยางตลอดทั้งปีครับ และอย่างที่ 2 ครับ ให้ท่านดูแลเรื่องเชื้อโรคเชื้อรา ดูแลรักษานะครับ ช่วยเขานะครับ อย่าให้เขาป่วย อย่าให้เขาเป็นโรคนะครับ และอย่างที่ 3 ครับ ควรใช้ระบบกรีดที่ไม่หักโหม หรือไม่ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางร่วมกับการกรีดครับ เอ้า ทายาเร่งมันไม่ได้ตลอดทั้งปีเหรอ มันได้เฉพาะช่วงหน้าฝนครับ ยาเร่งนะครับ จะได้ผลดีช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงฤดูฝนตกชุกนะครับ ถ้ายางไม่มีใบ ฤดูกาลแห้งแล้งแล้วนะครับ ยาเร่งถึงเร่งได้ก็ไม่มีน้ำยางครับ แต่ถ้าว่าเขาออกด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงจะออกไม่มาก แต่ก็ออกแบบสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าท่านอยากได้น้ำยางที่ออกดีทั้งปี ให้ท่านทำสามสิ่งนี้ครับ